ค่ะ พบกับช่องส้มป๊อกลำเพลิน Official นะคะ เป็นบรรยากาศนะคะ รอรับค่าตัวค่ะ เสียงอาจจะหายนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ อืม แต่ละคนก็ใจจดใจจ่อนะคะ โอ้ยเสียงไม่ไหว โอ้ย
เขาจนว่าแจกเงินกันแล้วว่าแล้ว เออ ที่มึงคือถือหักหลายแท้
มานานยังคะ รอนานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
เนี่ย โอ้ย น่าจะได้สักคนละสองสามแสนนะคะตอนนี้
น่าจะติดลม
อุ๊ย ทำไมติดลบล่ะคะ
เบิกล่วงหน้า
อ๋อ เบิกล่วงหน้า จะบอกว่ารวมๆเนี่ยเนาะ รวมๆแล้วถึงถึงล้านไหมถึงอยู่แล้วเนาะ
น่าจะถึง
เอ้ยไม่ถึงหรอก
ถึงหรือเปล่า ไม่ถึงหรอก
ไม่น่าถึงเนาะ
น่าประมาณ
อ่า เพราะว่าคนนี้ก็ค่าตัวห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ยี่สิบห้าบาทนะคะ
ยี่สิบ อ่ะอู้ อู้
เออ ให้ยี่สิบห้าบาท
ครึ่งหนึ่ง
น้อยน้อยกว่าเราพูดอีก
โอ้ย
ครึ่งหนึ่ง
ใครค่าตัวเหลือเยอะเรียกหมูกระทะด้วยนะ
เออ จัดไป
เออ
ปรากฏว่า
ส้มป๊อกหรือเปล่า
ไม่เหลือ
จะฟักเหลือเยอะกว่าเพื่อน
ปรากฏว่าไม่เหลือ
ปรากฏว่าไม่เหลือ
อ่า แต่ว่าหนูยังไม่เคยเบิกเลยนะเนี่ย ตั้งแต่เปิดวงเนี่ย
ใช่ไหม
ฮะ
ส้มป๊อกน่ะเหรอ
ใช่ ยังไม่เคยเบิกเลย
โอ้ แสดงว่าน่าจะเหลือเยอะ
ไม่หรอก
<chuckles>
เหลือเขาเลี้ยงหมูกระทะ
เอ้ย
เดี๋ยวออกช่วยยี่สิบ <laughs>
อุ๊ย
เดี๋ยวหนูเอาแค่สิบห้าค่าตัวหนู
แหม พอวันเงินออกนี่หน้าตาเบ่งบานกันเชียวนะ <laughs> ตอนทำงานนี่หน้าตาเป็นอีกอย่างหนึ่ง
หน้าตาเบ่งบาน
<laughs> อุ้ย <laughs> เป็นไงคะกำลังจะมีตังค์ใช้แล้วนะ
โอ้หนูนอน หนูกินยาไปหนูเลยนอน
อ๋อ
เขาบอกว่าเมาตังหนูตายอยู่
อุ๊ย <laughs> มันตื่นตัวเองใช่ไหม
หักหนี้หักสินแล้วเหลือยี่สิบบาท
โอ้ยตายแล้ว มีเยอะซะด้วย <laughs> นี่นะคะ ข้างในก็กำลังนับเงินอยู่ใช่ไหมข้างในกำลังนับเงินกันอยู่นะคะ
นับเงินให้หนูนานมากสงสัยเยอะมาก
อืม
หนูบอกนับไม่ไหวแล้ว
<laughs> นี่นะคะ วันนี้เป็นวันที่เงินออกครั้งแรกเนาะ
เงินออกครั้งแรก
ตั้งแต่เปิดวงใช่เป็น โอ้ยเสียง <laughs> เงินออกครั้งแรกนะคะ วันนี้
แรกของการทำงานมา
แต่ละคนก็รอคอยนะคะ
ถึงเดือนไหมไม่ถึงเดือน
อืม
เงินออกครั้งแรกของการทำงานมาถึงเดือนไหม ไม่ถึงเนาะ
เกือบเกือบเนาะเกือบเกือบเกือบ
ยังไม่ถึงเดือนแต่เกือบ เกือบถึง ประมาณสองสามอาทิตย์สามอาทิตย์กว่า
อืมนี่นะคะบรรยากาศเหมือนแบบ แต่ละคนทำไมเหมือนมารอรับยา <laughs> เหมือนมาต่อคิวรับยาไงไม่รู้นะ เออ มันไม่เหมือนมารับตังค์ <laughs> แล้วเหมือนแบบอันนี้ด้วยเหมือนผู้ประสบภัยรอรับถุง <laughs> ยังชีพ
ถุงยางชีพ
เออนะเอออันนี้เบิกเบิกไปบ้างยัง ได้เบิก
เบิกเบิกไปแล้วห้าร้อย
เหรอ เออ เบิกมาเยอะเท่าไหร่ก็เหลือเยอะแล้วแหละใช่ไหม
ไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่
ค่ะ
เป็นทรงเป็นส่อสวนทุเรียนอะยังมาเป็นหมอลำอยู่
โอ้ยซ้ออะไร ถ้ารวยแล้วจะมาอยู่จะมาอยู่ตรงนี้ทำไมใช่ไหม
เออมันมีสวนทุเรียนเนี่ย
<laughs> นี่
คุณอา
ซ้อชูใจนี่
อะไร
เมื่อวานเป็นซ้อนะชูใจอ่ะเอ้าไม่เห็นเห
ไม่รู้
อ๋อ
รอ โอ้ย <laughs>
มาอะไรยืม
ไปไหน
เมื่อวานอะไรมาอะไรอยู่นี่ก็
ยืมก็จะว่าควงซื้อ
โอ้ย
ไม่อยู่ไม่หมดครับ
กินอะไรเนี่ย
ใช่ไหมกินข้าวยัง
กินแล้ว
ครึ่งหนึ่งครึ่งถัง
พี่เชื่อไหมพี่กลับมาถึงนี่เจ็ดโมงเช้า
เกือบ
หลับเพิ่งตื่นตอนห้าโมง
เออ
สลบไปเลย
อืม
ก็มาจากกรุงเทพก็น้ำมันถังเดียว
หนูเราตั้งแต่ขึ้นรถลงมากะรับ
เอา
เออแมน
อีกเพิ่งตื่นตอนห้าโมง
<laughs> เออ
แต่ว่าเติมอีกเยอะไป
เอมมี่มายังนะ
ไม่รู้
เติมมาจากกรุงเทพนะเติมมาพันหนึ่ง
อ๋อ นางก็หายไปเลยแล้ว
มาถึงศรีสะเกษ
เอาชุดออกจากรังหรือยัง
มันเหลืออยู่สองขีดก็เติมไป
ฮะ
เอาชุดน้องเพลงออกจากรังหรือยัง
อีกเก้าร้อย
ยังเขาเอาออกเขายกให้ลงให้แค่ถุงลังยังไม่ได้เอาลง
ก็จนทอดได้เนี่ย
เอาเขาก็ลงรังแล้ว
ก็ไม่เท่าไหร่ก็สิบ
ลงแล้วเหรอ
เจ็ดสิบแปดโลลิตร
ถามพี่มินเขาบอกว่าลงรังแล้ว
อ้าวเหรอ อ๋อ พี่เห็นแต่ถุงไง
แล้วหนูอะขับหนูไม่ได้ขับแบบเกียร์ปกติไหมหนูปรับสปอร์ตแล้วก็แมนนวล
กินมาอันนี้เลย
โอ้ยไม่ไหวอ่ะ
อย่างเดียวเลย
พี่อ่ะเจ็บคอ
ทาง มันก็เลยเปลือง
ฮะ
เจ็บคอ
เป็นไรอ่ะ
มันน่าจะต่อม
รถมันหนักด้วยแหละ
ชอบติ้นบอก
ทอนซิลอะเอออักเสบมันมันบวมอ่ะ
นักจังไหนสอง ของเต็มรถเลยที่หนูเอามาลง
มันเหมือนมีอะไรอยู่ในคอเป็นลูกๆเลยอ่ะ แต่ไม่ได้ป่วยหรอกแต่มันใช่
ต้องไปฉีดยานะ หนูนี่เป็นบ่อยมากเลย
อืมเมื่อก่อนพี่ก็เป็น
เป็นต้มน้ำเหลือง
มันเป็นหนองไหม
ก็หนึ่งสองแล้วซันเดย์สาม
เนาะมันเป็นแบบเหมือนมีน้องๆด้วย
ใช่ เวลากลืนน้ำลายมันเจ็บคอใช่ไหม
ก็ซันเดย์ก็เติมน้ำมัน
ใช่
แต่ต้องไปฉีดยา
มันเหมือนมันเหมือนมีมีลูกอะไรอยู่ข้างในเนาะมันอึดอัดแล้วมันก็เจ็บ
ทั้งเต็มทั้ง
คอ
ทั้งไงแท้
ฉีดยาเข็มเดียวก็หายแล้วแต่ว่ามันจะเป็นเรื่อยๆมันไม่หายขาด
ใช่
ของหนูเต็มของหนูเต็มถังละพันหนึ่ง
ใช่มีอย่างเดียวคือผ่าตัด ผ่าตัดตอนตอนตีนเอ้ยทุย
หนูเป็นเดือนละครั้งเลยนะ
นั่นแหละ
แต่เราขับรถตะยานนี่เลย หนูเหยียบหนูพยายามเหยียบแล้วนะเหยียบยังไงเหยียบก็เหยียบไม่ทัน
อันนี้เคยเบิกยังยังไม่เคยเบิกใช่ไหมตั้งแต่
ใช่
บางมื้อมันทั้งเป็นโนนทั้งเป็นโค้งจั่งซี้เนาะ
ไม่เคยเบิก
โอ้ย
จนอีนี่ด่าน่ะเมื่อเช้าน่ะ
เหลือหลายแสนแน่เลยเนี่ย <laughs> แสนสาหัส
พี่น่ะออกมาก่อนหนูตอนอยู่ปั๊มปตท
โดนหักค่ะโดนหักเยอะมากเลย
<laughs> โอ้ย
หนูขับเร็วหลายจนอีนี่ด่า อุ้ยเหยียบร้อยสามสิบนะไม่ทัน
ทำไมหน้าหงอยอย่างนั้นล่ะ
ต้องสู้ชีวิต
นั่งรอตังก็ต้องยิ้มแย้ม
สามร้อยห้าสิบนี่คือเหินแล้ว
บ่ กำลังคิดอยู่ว่าเงินสิเหลือเท่าใด
<laughs> อันนี้ล่ะ
น่าจะโดนหักเยอะอยู่
โอ้ยทำไมมีแต่คนโดน
เงินออกบ่ได้
ลาไปตั้งห้าหก
หัก
ดีใจเดะแต่ว่าซีเรียส
วันไง
เออ
ว่า สิหาค่าอิหยัง
แบบบางทีไม่รู้ตัวใช่ไหม
แม่น
คนจับจ้อง
ไปกรุงเทพหมดเงินเดือน
เออ
กรุงเทพหมดเงินสองหมื่น
ไหนพรุ่งนี้ได้กลับบ้านแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ อ๋อบ้านอยู่อุดร
หนูคนเดียวนะหมดสองหมื่น
อุ้ยดีใจ
พี่ปอว่าพี่ปอพี่ปอจะพากลับอันตอนนี้เลย
ค่าห้องบ้าน
ตอนที่เธอซ้อมเสร็จน่ะ
อ๋อ
ซ้อมเสร็จตอนไหนก็คือกลับตอนนั้นเลย
มันประมาณกี่โลนะอุดรอ่ะ
เกือบสองหมื่น เมียน
แต่ว่า
ไกลกว่าเมื่อวานไหม
เหนื่อยมากเลยนะขับรถน่ะ
สามร้อยกว่าโล
อ๋อพอๆกัน
นี่งานก่อนสิลงกรุงเทพ
ประมาณสามร้อยยี่สิบ
หนองคายแล้วก็ลงกรุงเทพ
อ๋อ พี่เนี่ยไม่มีโอกาสกลับจันทร์หรอกเขาเขาไม่ไปเล่นที่จันทร์
ไกลมากเลยนะหนองคายไปกรุงเทพ
พี่ปอพี่ส้มปอก็ตามไปเล่นที่สวนทุเรียนเลย
โอ้ย
ดีนะมีคนเปลี่ยน
ถ้ามีคนจ้างก็ดี ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ นี่ค่ะน้องชูใจ
ลงกรุงเทพ
หิวแหง
กำลังหิวเลย
ไปอันกรุงเทพไปถึงตำรวจแหมอยู่บนทางด่วน
สวัสดีค่ะ
ตรง